ส่งเสียงมาส่งเสียงมา เอาให้เต็มที่ เอาให้สุด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ยังอายอะพี่
อย่าเขินอย่าเขินสิ
ครับผม สวัสดีครับแบมแบม GOT7 นะครับผม คือเอาจริงตอนนี้มันยังไม่ได้เริ่มอะครับผมก็เลยแบบยังไม่แน่ใจว่าแบบแบบนี่เรากำลังจะจัด World Tour จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยผม แต่ เอาจริงมันมีความตื่นเต้นบวกกับความกดดันนิดนึงครับผมแต่ว่าจากโชว์ที่ตอนนี้ผมเตรียมมาเนี่ยผมว่าผมมั่นใจนะครับว่าสนุกแน่นอนครับผม
ว้าว ถึงแบมจะตื่นเต้นและกดดันยังไงแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอากาเซ่ทุกคนพร้อม support และเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับโอเค
เมื่อกี้บอกว่ามั่นใจ
ครับผม
มันไปถึงไหนแล้วการเตรียมตัวของเราแบม
ตอนนี้ก็ ถ้าเอาจริงนะผมก็ 90% แล้วครับผมเหลืออีก 10%นี่ก็เดี๋ยวกลับเกาหลีไปเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปเตรียมตัวต่ออีกนิดนึงครับ
อีกนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแฟนๆรอได้เลยฮะ
ใช่ครับอีกนิดนึงครับผม ครับ
มันครบ 100% แล้วมันเกิน 100% อย่างแน่นอน
โอ้ขอบคุณมากครับผม
พูดถึงชื่องานหน่อย Area 52 มันคือยังไงฮะแบมเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าครับ รู้จัก Area 51 กันไหมครับผม รู้จักใช่ไหมครับคือ มันจะเป็นเหมือนกับพื้นที่ แบบว่าต้องห้ามของที่ประเทศอเมริกาครับผม
ฮะ
ซึ่งหลายๆคนเขาก็เลยแบบคิดว่าแบบต้องมีเอเลี่ยนหรือว่ามี UFO อยู่ในพื้นที่นั้นอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วผมก็เลยแบบผมเป็นคนชอบเกี่ยวกับจักรวาลเกี่ยวกับ UFO อะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมก็เลยเอา Area 51 เนี่ยมาเปลี่ยนเป็น Area 52 ครับผม แล้วก็ 52 นี่ก็คือผมเกิด 2 พฤษภาครับก็เลยเป็น 52 ก็ Area 52 ครับผม
ที่มาที่ไปของ Area 52 ซึ่งทุกคนพร้อมที่จะเข้าสู่
ใช่ครับ
Area นี้ใช่ไหม
เป็นเอเลี่ยนหมดเลย
ใช่ ถ้าเข้ามาต้องเป็นเอเลี่ยนนะ
เป็นเอเลี่ยนโอ้โห
สำหรับประเทศไทยแบมความพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรที่เตรียมให้กับแฟนๆบ้างฮะ
โอ้อยากให้แบบ spoil เลยเหรอครับ
ได้ไหมล่ะได้ไหม
นิดนึงนิดนึงครับเอาจริงๆเมื่อวานเนี่ยผมก็แบบมีคุยกับทีมงานครับว่าแบบ มันอยากเอาอะไรแบบสนุกสนุกเป็นอีเวนต์มาให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกัน ซึ่ง กำลังดูอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็น อีเวนต์อะไรจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรนะครับผมแต่ว่า นอกจากสิ่งที่ผมกำลังเตรียมอยู่แล้วเนี่ยก็ประเทศไทยนะผม มีแขกรับเชิญด้วยครับ
งานเนี้ยพี่ดูในโซเชียลนะดูในโซเชียลหลายๆอย่างทุกคนชื่นชมหมดเลยกับการ
ครับผม อ๋อใช่
benefit ต่างๆหรือว่ากับการจัดงานต่างๆที่เกิดขึ้นแบม
อ่าใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับผม
มันคือแบบแบมเข้าไปดูแลเองหมดเลยไหมฮะ
คือเอาจริงๆ World Tour รอบนี้ครับผมก็ไหนๆผมก็เป็นรองประธานอาบีชอยู่แล้วนะ คือเอาจริงตอนแรกคือการที่จะจัด World Tour ครั้งแรกของผมที่ stadium ครับผมมันก็แอบเป็นห่วงแล้วก็แอบกดดันด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบคือผมจะทำได้หรือเปล่าอะไรครับผมซึ่งแต่ว่า หลายๆคนบอกให้ผมมั่นใจเอาไว้ผมก็เลยจัดไปเลยครับ
โอ้
แล้วอย่างผังเวทีหรือว่า benefit เนี่ยผมเราก็มีการคุยกัน ซึ่ง จริงๆผังเวทีตอนแรกเราก็มีหลายแบบครับผมแต่เราก็แก้แก้แก้จนแบบสามารถไปถึงทุกคนได้ทุกโซนไม่ว่าจะนั่งจะยืนก็ทุกคนเห็นได้ชัดหมดแน่นอนครับผม
สุดยอดไหม
ชอบไหมครับผมชอบไหมครับผมเยี่ยมครับ
คือพี่ดูนะมีแต่คนชื่นชมผังเวทีดี benefit ดีราคาตั๋วดีอะไรมันดีไปหมดเลยอ่ะ
ราคา ครับผม
ปรบมือให้แบมหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มาครั้งนี้แบมก็คือ iMe Thailand ของเราก็คือจัดเต็มจัดใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
มาร่วมงาน iMe Thailand เป็นไงบ้างคะแบม
อ๋อก็จริงๆเป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งคือจริงๆเอาจริงกับเรื่องการลดราคาบัตรเนี่ย คือ iMe Thailand คือเขาเป็นคนที่โอเคเลยครับผมซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะ sensitive หน่อยได้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าเขาก็พร้อมใจที่จะแบบเขาคือเขารับรู้ถึงความต้องการหรือว่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรครับผม
ทำงานไปด้วยกันรู้ว่าเราต้อง
ปรารถนาปรารถนาไม่ใช่
ปรารถนา
ปรารถนาไม่ใช่ครับแบบ ความว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่แล้วผมแบบขอเขาอะไรหลายๆอย่างเพราะ
เดี๋ยวกลับมาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
กับเคอะไรอย่างนะโอเค
ที่แบมกำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งไม่ใช่คำว่าปรารถนาคืออะไร
ความ
ความต้องการมัน
ความต้องการ
ง่ายไปพี่
แต่ว่ามันมีอีกคำหนึ่งนะครับผม <laughs> ปรารถนาถูกแล้ว เอาอย่างนี้ครับทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าผมพูดอะไรอยู่ใช่ไหมครับผมโอเคเรียบร้อยแล้ว <laughs> ผมซึ่งคือพอเราทำงานกันแล้วเราพูดคุยกันแล้วแบบจริงๆทีมเวิร์กโอเคนะครับผมแล้วเขาก็มีแบบมีความคิดมีไมค์ที่คล้ายๆกับอ b ิสด้วยครับผมซึ่งทำงานกันติดไม่มีติดข้องเลยครับผมคือแบบเราราบรื่นเลยครับติดขัดโอเค
ว้าว แต่ว่าแฟนๆอากาเซ่ทุกคนเขาฝากถามมา
ว่า
แล้วราชมังยังไง
อ๋อ คือ เอาจริงๆก็เนี่ยแหละครับผมคือแบบว่าราชมังเนี่ยจริงๆผมอยากเก็บให้มันเป็นที่แรกของ GOT7 นะครับผม
เอาล่ะถึงเวลาแล้วกับเซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่นี้ที่แบมบอกไป
ว้าว
World Tour คอนเสิร์ตของคุณในประเทศไทย
ครับผม
เซอร์ไพรส์ของคุณคือ จะ เอาไงดีแบมจะพูดแบมจะพูดหรือจะดูคลิปเอา
ดูคลิปดีกว่าครับผม
ดูคลิปดีกว่า ดูคลิปดีกว่าโอเค โอเค
Happy ไหมครับ
เอาให้สุดไปเลยสุดไปเลย
ผมอายมากเลย เดินไปก่อนเดินไปก่อน โอ้โห แล้วเขาลุกเต้นเลยอ่ะ
คุณ มันต้องกรี๊ดใช่ไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ง่ายๆงานใหญ่แบมแบมทั้งทีก็จัดมาร์คแบมไปเลยจ้า
โอ้ประกาศเป็นที่แรกเลยนะครับเนี่ยใช่ครับ
โอ้ย โอ้ยมันสุดมันสุด
สุดครับผม
พี่ว่านะ
ครับ
รอบสองรอบสามรอบไม่พอแล้วต้อง10 รอบแล้วล่ะ
จริงๆก็ คือคุยมานานแล้วครับ
เออเออ
คุยมานานมากๆแล้วครับผม ถึงขั้น พี่มาร์คเขาเลื่อนงานให้เลยครับ
โอ้
ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าความพิเศษในงานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผม
อืมอืม
แล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าไม่อยากพูดเยอะWorld Tour Area 52 ครั้งแรกของผมนะครับผมคือตอนนี้จริงๆก็มีหลายประเทศแล้วก็ ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นแล้วผมคิดว่ามันต้องเป็นช่วงเวลาที่ดีแน่นอนนะครับผมยังไงก็ Area 52 ของประเทศไทยนะครับผม 28 ตุลาคมนะครับผมThunderdome Stadium นะครับผมก็ ผมเตรียมแบบ จริงจังมากครับผม Orbis IME ทุกคนเตรียมแบบจริงจังมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น มันจะเป็นโชว์ที่มากกว่าโชว์มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่มากกว่าคอนเสิร์ตนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกคน อยากเห็นอะไร เดี๋ยวผมโชว์ทุกอย่างให้ดูในคอนเสิร์ตนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ หวังว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
มาไหม นะ
ก่อนอื่นแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่วันนี้สละเวลามาหากันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยังไง World Tour นะครับผมฝากด้วยนะครับ <laughs> ก็ เจอกันนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็นอกจากพี่มาร์คแล้วยังมีอีกหลายเซอร์ไพรส์นะครับผมก็ มาดูกันได้นะครับ และ ผมขอเกริ่นเอาไว้ก่อน สมมุติถ้าเกิดมันมีวันที่สองขึ้นมาจริงๆนะครับผมสมมุติ เดี๋ยวผมจะเอาแขกรับเชิญคนอื่นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามารอดูร่วมกันนะครับ รอดูบ่า โอเคยังไงผมขอฝาก World Tour ครั้งแรกของผม Area 52 กับทุกคนด้วยนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ และเรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันกับแบมแบมฮะส่งเสียงดังๆให้กับแบมแบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ม
พี่ที่สื่อมวลชนขอบคุณด้วยนะครับ